ฉันพาแฟนมาเจอแม่ครั้งแรก
โอโซน นี่ลองชิมฝีมือแม่ดูหน่อยสิ
ป้า อาหารเจปะเนี่ยจืดอย่างกับน้ำล้างจาน ไม่กินละสั่งแก๊ปดีกว่า
โอโซน แม่คะ เดี๋ยวแม่กินก่อนเลยนะคะ
เฮ้ย เธอทำอะไรเนี่ยจะพาฉันไปไหนนี่พอได้แล้วนะ
นี่รู้ไหมว่ากับข้าวบนโต๊ะนั้นเนี่ยแม่ฉันตั้งใจทำทั้งวันเลยนะ เพราะว่าแม่ดีใจมากที่คุณจะมาแล้วทำไมคุณถึงพูดจาแบบนั้นใส่แม่ของฉันอะ
เอ้าแล้วทำไมอ่ะฉันอยู่บ้านฉันฉันก็เป็นแบบนี้แหละ บ้านเธอได้เรื่องมากเหมือนกันนะน่ะ
ฉันสุดจะทนกับคนอย่างคุณแล้ว เราเลิกกันเถอะแล้วก็รีบไสหัวออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว
นี่ตั๊กตั๊กตั๊กฟังฉันอธิบายก่อนสิตั๊กฟังฉันพูดก่อนสิตั๊ก
แฟนเก่าไม่เคยเคารพครอบครัวของฉัน เมื่อฉันอยู่กับแฟนปัจจุบัน เขาใส่ใจฉันมาก
ไฟท์ทำไมคุณถึงทำเมนูทะเลอะ
ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณแพ้อาหารทะเล แต่คุณบอกเองไม่ใช่เหรอว่าพ่อกับแม่คุณชอบอาหารทะเลอ่ะผมก็เลยฝึกทำอยู่ เวลาท่านมาเยี่ยม ผมจะได้ทำให้ท่านกินไง ส่วนของคุณอ่ะ ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ไฟท์วันนี้พี่สาวของฉันมาหานะ นี่คุณใกล้จะกลับมายัง
แคนดี้ แกะปากอีกแล้วนะลูก ที่ปากหนูแห้งอ่ะ เพราะว่าหนูไม่ดื่มน้ำไง ไปดื่มน้ำเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ หนูไม่อยากดื่ม
นี่พี่สาวคุณเอาลูกมาด้วยเหรอ งั้นกลับกี่โมงเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะ
โอเคค่ะ
ตั๊ก หรือว่าแฟนแกไม่โอเคที่พี่กับแคนดี้มาบ้าน ไฟคงไม่ทำตัวเหมือนแฟนเก่าแกหรอกใช่ปะ
โอโซน นี่คุณจะไปไหนอะ
วันนี้พี่สาวเธอมาไม่ใช่เหรอ แถมเอาเด็กมาอีกต่างหาก งั้นวันนี้เนี่ยเธอก็อยู่บ้านเลี้ยงเด็กไปแล้วกัน ฉันเกลียดเด็ก ถ้าต้องเอาเวลามาเลี้ยงเด็กเนี่ย ฉันไปตีแบดกับเพื่อนดีกว่า
อ้าว ตั๊ก โอโซน
อ้าว มากันแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
แล้วนี่จะไปไหนเหรอ
พอดีว่าจะไปทำโอทีอะ
แล้วข้างหลังคืออะไรคะ
หัวหน้าตามละจะไปก่อนนะ
ตั๊ก นี่แฟนแกไม่ต้อนรับพี่หรือเปล่า ไปทำโอทีแต่เอาไม้ตีแบตไปด้วยนี่นะ แถมยังทำสีหน้าแบบนั้นใส่แคนดี้
พี่เยลลี่ อย่าไปใส่ใจเขาเลย เราเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่า ไป
สวัสดีครับพี่เยลลี่ แคนดี้สวัสดี ขอโทษนะครับทุกคน พอดีว่าวันนี้งานเยอะมากเลยอะเลยมาสายหน่อย นี่ ชอบไหม ถ้าชอบอะก็ต้องเอาไปใส่น้ำและดื่มน้ำบ่อยๆนะ แถมยังถือไปโรงเรียนให้เพื่อนอิจฉาได้ด้วยนะ <laughs> พี่เยลลี่ครับ ผมมีของเล็กๆน้อยๆมาให้พี่ด้วย นี่ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะ
ของคุณก็มีนะ
ขอบคุณนะคะ
แหม มีน้องเขยที่น่ารัก และใส่ใจคนรอบข้างแบบเนี้ยมันดีจริงๆเลยนะ
ไฟทำไมคุณถึงซื้อกาแฟมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ซื้อให้คุณแล้วก็เพื่อนร่วมงานของคุณไง คุณเคยบอกว่าทุกคนดูแลคุณอย่างดีไม่ใช่เหรอ แล้วควรมีอะไรตอบแทนเขาหน่อยสิ
งั้นก็ขอบคุณนะ ทุกคนกินกาแฟกัน พอดีว่าแฟนฉันเลี้ยงอ่ะ
ขอบคุณนะแก แฟนใหม่แกเนี่ยดีจริงๆเลยเนาะ ไม่เหมือนคนเก่าเลยอะ
เฮ้ย เป็นไงสามีฉันอะ โอโซน นี่เพื่อนร่วมงานฉันเองชื่อกิ๊กอะ
สวัสดีค่ะ
อืม ไปกลับ
คือว่าบ้านของกิ๊กเนี่ย อยู่ใกล้ๆที่เราจะไปกินข้าวพอดีเลยอะงั้นแวะไปส่งเธอก่อนได้ไหม
นี่ตัก มานี่ดิ ทำไมถึงชอบสร้างปัญหาให้ฉันตลอดเลยเนี่ยตรงนั้นมันหาที่จอดรถยากทำไมต้องทำให้ตัวเองลำบากด้วยเนี่ย ฮะ
แต่ว่าฉันรับปากเพื่อนไปแล้วนะ แล้วอีกอย่างเนี่ยมันเป็นทางผ่านพอดี
รับปากทำไมไม่จัดการเอง
โอโซน
นี่เธอ ต้องขอโทษด้วยนะพอดีว่าพวกเราไม่ผ่านทางนั้นแล้วอะ ไปครับ หรือว่าจะกลับเอง
ขอโทษนะแก
ผมมาละ
โห นี่คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ก็เราจะไปเยี่ยมแม่คุณครั้งแรกนี่ และคุณก็เป็นคนบอกว่าใกล้ถึงวันเกิดแม่คุณแล้วด้วย
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะใส่ใจขนาดเนี้ย แล้วนี่อะไรเหรอ โห ไฟ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงขนาดนี้ให้หรอกนะ คุณดีกับฉันแล้วก็ครอบครัวของฉันมากเลยอะจริงๆเนี่ยที่บ้านของฉันก็ยอมรับในตัวคุณอยู่แล้วนะ
ยิ่งครอบครัวคุณยอมรับในตัวผม ผมยิ่งต้องทำดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ผมต้องอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตนะ ครอบครัวของคุณก็คือครอบครัวของผม ไปหาพ่อแม่คุณกัน
คนที่รักเราจริงๆ จะรักครอบครัวเราและคนรอบข้างเราด้วย
10 บาทจ้ะ
ป้า
นี่ค่ะ
ลูกชิ้น5 ไม้ดิ
โทษนะคะ รบกวนต่อแถวด้วยค่ะ
เฮ้ยให้ผมก่อนไม่ได้เลยไงผมรีบผมต้องไปคุยธุรกิจหลายร้อยล้านเข้าใจปะป้ามา5 ไม้
ทอน80 บาทจ้ะ
ไม่ต้องทอนแล้วค่ะ เดี๋ยวทั้งหมดเนี้ยหนูเหมาเองค่ะ
เฮ้ยเขาจะเหมาหมดเนี่ยกินหมดเหรอ
เอ้าแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับนายด้วย
เอาเฮ้ย
ผมได้แล้วจ้ะ
อ่ะฉันให้
ฝากไว้ก่อนเถอะ
บอสครับ อันนี้โปรเจกต์ครับ
บอกกี่รอบแล้วว่าอย่าเรียกฉันว่าบอส ฉันแค่อยากมาดูการทำงานในบริษัทหน่อยอะ และส่วนเรื่องโปรเจกต์นั่นอะนายควรจัดการเองเลยนะ
ได้ครับบอส
สวัสดีค่ะ อ้าว คุณ คือฉันชื่อเบลนะคะ เป็นเด็กฝึกงานมาใหม่ค่ะ
ชมพู่ เดี๋ยวคุณดูแลเด็กแบบนี้นะ
ค่ะ
เฮ้ย นี่ เธอก็ทำงานที่นี่เหรอ
อืมฉันอยู่ที่นี่แหละ ไป เดี๋ยววันนี้ฉันพาดูบริษัท
โลกกลมมากเลยอะขอบคุณนะ
โซนดูเด็กฝึกใหม่ดิขนาดเครื่องปริ้นยังใช้ไม่เป็นตลกว่ะ
ก็บอกจบมาจากมหาลัยชั้นนำแค่นี้ทำอะไรไม่เป็น
มา เดี๋ยวฉันช่วย
ตรงไหน
เป็นไรหรือเปล่าเบล
โอ้ยคือว่าฉันทำตารางงานนี้ไม่เป็นน่ะ
มา เดี๋ยวฉันช่วยดูให้ อันนี้ใช่ไหม มาไม่ยากเลย อันดับแรกนะต้องเข้าไปที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ หิวหรือยัง อ่ะ กินนี้ก่อนสิ
งั้นแก่แล้วนะ
อืม เป็นไง เป็นไง
อร่อยอ่ะ
คุณเบล งานที่สั่งไปเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับ งานละเอียดมาก
ขอบคุณค่ะ
ก็จะไม่ดีได้ไงชมพู่ช่วยทำทั้งวัน
ใช่ ได้ข่าวว่านั่งทำงานดึกทุกวันเลยนะ
ก็จริงอย่างที่นายพูดนั่นแหละ ชมพู่เขาอยู่ช่วยงานฉันทั้งคืน ไม่งั้นงานฉันไม่ออกมาดีขนาดนี้หรอก
ไม่หรอก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ มันเกิดจากความตั้งใจเพียงทั้งหมดนั่นแหละ
เนี่ยเมื่อกี้ฉันเห็นชมพู่ลงมาจากรถเบนซ์ด้วย
จะว่าไปนะชมพู่เขามีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะ ทั้งสวยทั้งเก่ง ทั้งรวยต่างหาก
เออโคตรน่าอิจฉาเลยว่ะ
จริงๆ เนี่ย ชมพู่เขาก็ดูดีแค่เปลือกนอกเท่านั้นแหละ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย ฉันพูดได้ไหมอะ
เรื่องอะไรอะเล่าหน่อยดีอยากรู้
คือว่าชมพู่เนี่ยควงผู้ชายนะไม่ซ้ำหน้าเลย แถมผู้ชายทุกคนที่มาเนี่ยขับรถหรูหมดเลยอะส่วนรถเบนซ์ที่นางขับมาวันนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นรถของผู้ชายคนไหนอะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่านางจะเป็นคนแบบเนี้ย
จริงๆเนี่ยมีเยอะกว่านี้อีกนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังวันหลังก็แล้วกัน ตอนนี้ก็หมดเวลาพักเที่ยงแล้วอะพวกเธอไปทำงานได้แล้วไป
เจอกัน โคตรผิดหวังเลยว่าเป็นคนแบบนั้นได้ยังวะ
ถึงว่าชอบแต่งตัวแต่งหน้ามาทำงาน
เฮ้ย
คุยอะไรกันอยู่หรอ
ชมพู่ เดี๋ยวตามไปพบฉันที่ห้องทำงานหน่อยนะ
ค่ะ
บอสครับ เรื่องที่มีคนปล่อยข่าวเสียหายเกี่ยวกับบอสเนี่ย ผมจะรีบตามตัวมาให้นะครับ
เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันเป็นคนจัดการเอง ตอนนี้เนี่ยฉันอยากจะคุยเรื่องโปรเจกต์ เดี๋ยวนายช่วยเอาโปรเจกต์เนี้ยไปให้เบลช่วยทำหน่อยนะ เพราะฉันเห็นว่าเบลเนี่ยเขาเป็นคนดูตั้งใจทำงานดี
ได้ครับบอส
ทีนี้พวกเธอจะเชื่อฉันได้หรือยัง ว่าชมพู่เนี่ยเอาตัวเข้าแลกเพื่อตำแหน่งแล้วก็เงิน แล้วเดี๋ยวพวกเธอคอยดูนะ พอชมพู่ออกมาจากห้องผู้จัดการเนี่ย ผู้จัดการก็จะมาประกาศว่า คนที่ได้ดูแลโปรเจกต์เนี่ยคือชมพู่
เบล
ค่ะผู้จัดการ
โปรเจกต์ใหม่ของบริษัทเรา ชมพู่เขาให้เธอเป็นคนดูแลแทน
ที่ผ่านมา ฉันก็ช่วยเหลือเธออย่างดีมาโดยตลอดนะ แต่คนที่ปล่อยข่าวเสียหายเรื่องของฉันเนี่ย ดันเป็นเธอซะเอง
ช่วยเหลือฉันงั้นเหรอ ที่ผ่านมาเนี่ย เธอก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้เห็นว่าเธอเก่งกว่าฉันไม่ใช่หรือไงฮะ และยังมีหน้าจะมาบอกว่าช่วยเหลือฉันกันอีกเหรอ และที่ฉันพูดไปเนี่ยเสียหายตรงไหน เธอก็เงินเดือนพอๆกับฉันนะแต่เธอขับรถหรูมาทำงานทุกวัน ดูก็รู้ว่าเอาตัวเข้าแลก
หุบปากแล้วนะเบล คนนี้คือท่านประธานใหญ่บริษัทเรา ที่มาดูการทำงานของเธอนะ
ทีแรกเนี่ย ฉันก็คิดว่าเธอตั้งใจจะมาเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจทำงานนะ แต่เธอกลับมาไล่นินทาคนอื่น แล้วก็เอาความดีความชอบให้กับตัวเอง เสียใจด้วยนะ เธอฝึกงานไม่ผ่าน
คุณชมพู่คะคือว่าฉัน
ออกจากออฟฟิศฉันไปซะ และอย่าไปทำสันดานแบบนี้ที่ไหนอีก มันน่าเกลียด